แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ป๊อปคอร์นนะคะ ก็มาในเกม สาวถ้ำนะคะ ทุกคนสาวถ้ำในงบ สองพัน บาท ขอเริ่มต้นกันที่การล้างหน้า bet ก่อนนะทุกคน ไปสิบหมุน ไป bet สิบบาทสิบหมุน bet สิบบาทสิบหมุนไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้ป๊อปคอร์นเคยทำคลิปแบบซื้อนะทุกคนไม่ไม่รอดนะคลิปซื้อไม่รอดเลย คลิปซื้อแบบไม่รอดเลยจริงๆอ่ะ เออสิบมาช่องสามนี่คือแบบ the best นะ เอาจริง เออ bet สิบบาทมาแล้วดอกแรกนะทุกคน กดทีเดียวไปสามร้อยแล้วดิ โอ้โห เข้าฟรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย สาวถ้ำวันนี้ไม่ใช่สาวนาเกลือหรือเปล่า สาวถ้ำวันนี้ใช่สาวนาเกลือหรือเปล่าครับ เขียว สวยครับ ฟ้า อื้อหือ ถ้าฟ้ามาช่องสามนะ ขอฟ้า ฟ้ามาแล้ว เขียวไหลต่อ แล้วก็ไหลคิงต่อครับ โอ้โห แม่วายสามตัวแบบนี้ โอ้โห สุดปังมาก สุดปังมาก ไปแล้วที่เท่าไหร่ ไปแล้วที่เท่าไหร่ เออ เป็นไง เป็นไง เออ บอกแล้ว เป็นไง เป็นไงครับ เออ เป็นไงครับ โอ้โห สองพันสี่สี่สี่ โอเค เบ็ดสิบบาทไง ทุกคน ก็เบ็ดสิบบาทไง ก็เบ็ดสิบบาทไง เออ สวย อืม สาวถ้าวันนี้ไหลสวยมาก ก่อนหน้านี้ไม่ ไม่ขนาดนี้นะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ ป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เท่านั้นเลยนะคะ ใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะคะ ก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ โอ้โห แตกแบบ อื้อหือ ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ ไม่ได้บังคับนะคะ ไม่อยากตามก็ไม่เป็นไร ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานได้ ไม่ได้บังคับใครนะคะ ทุกคนย้ำนะคะ อ่า bet สิบบาทไปแล้วนะทุกคน ไป bet เท่าไหร่ สี่สิบ ห้าสิบ ไป bet ห้าสิบก่อนก็ไล่ โอเคไหลคิงครับ เคเลย เค แต่ละตัว โอ้โห ไหลตัวแพงมาก ไหลตัวแพงไปเลยจุกๆนะครับทุกคน ไหลตัวแพงไปเลยจุกๆไปเลย โอเค เออ bet ห้าสิบเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ขอสีแดง สีแดงมาจริงด้วยแม่ สี่พันห้าบาท สี่พันห้าร้อยบาทดอกเมื่อกี้ ไปกันต่อเลยครับ โอ้โห คลิปก่อนหน้านี้ซื้อฟรีเกมคือเกลือมาก ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อ <laughs> สีชมพูมาช่องแรกเปล่า เรียบร้อย ดอกเดียว เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย ดอกเดียวสองหมื่นเจ็ดอ่ะ เรียบร้อยเลยไหมล่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลยไหมล่ะ เมื่อกี้ เรียบร้อยเลย โอ้โห มาแล้ว scatter มาแล้วครับ scatter มาแล้วครับ ทุกคน bet ห้าสิบ อันนี้แค่ bet ห้าสิบนะทุกคน ใครจะตามนะ ตามได้นะ ใครทุนหนาๆหน่อยนะ อยากจะตามป๊อปคอร์นตามได้นะคะ ที่ bet ห้าสิบบาท ที่ bet ห้าสิบสวยมาก ที่ bet ห้าสิบสวยงามตาตามท้องเรื่องยังไม่ถึง bet ร้อยก็แตกกระจุยกระจายกระเจิงกันไปเลยจุกๆ อ่า คลิปหน้าเกมหน้าอยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูนะทุกคน ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ใครที่ อ่า เออ ฟรีในฟรีอะ ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็มาเลย โอ้โห ฟรีในฟรีแม่ ฟรีในฟรีไปเลยจุกๆ นี่ไง ฟรีในฟรีไปเลยจุกๆ เอาไงอ่ะ เอาไง เอาไงครับ สวย เข้าฟรีในฟรีแบบสวย โอ้โห ม่วง ม่วงมานะทุกคน อือหือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ไปกันต่อเลยครับ ที่ bet ห้าสิบ นะทุกคน ไปกันต่อที่ bet ห้าสิบ เลยนะครับ ครับ ครับ <laughs> เออ ไหลเขียวแบบนี้ สวย อือหือ แตกอีกแล้ว สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทุกคนมันคูณ ยี่สิบสี่ แล้วไง มันเลยมาดอกละแพงอ่ะ มันคูณถึง ยี่สิบสี่ แล้วอ่ะ ขออีก โอเค โอ้โห สองพันดอกเดียว โอ้โห รับไปจุกๆ เท่าไหร่ เท่าไหร่ สองพัน ทุกคน โอ้โห แม่ รางวัลรวมรอบนี้ หนึ่งหมื่น บาท bet ห้าสิบ ก็คือปังไม่ไหว bet ห้าสิบ ก็คือปังไม่ไหวนะคะ ใครอยากจะตามก็ตามได้ที่ลิงก์ ลิงก์ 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 ใต้คอมเมนต์ได้เลย เออ ยังเหลือ bet ห้าสิบ อีกกี่หมุนเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ สวย เออ นี่ไงมาอีกแล้ว แต่อีกแล้วนะทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทครับ ไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน ทุกคนเอา bet เท่าไหร่ดี จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ไหนๆก็แต่งมาที่ห้าหมื่นแล้ว โอ้โห สวย สวย สีเขียวมา ทุกคนถ้า ถ้าเขียวมาช่องแรกคือ complete นะ mission complete ไปเลย complete นะ สีเขียวนะ โอ้โห complete แล้วเรียบร้อยแม่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทดอกเดียวเมื่อกี้ complete ไปแล้วเรียบร้อย หน้าเขียวลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ทุกคน แตกงอกคูณสิบเอ็ด แตกงอกคูณถึงสิบเอ็ด โอเคไหม โอเคไหม สำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะทุกคน ขอพอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้า อยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ป๊อปคอร์นด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ก็มาลงคลิปทุกวัน วันละ สองถึงสาม คลิปช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนมากทุกคนขอเกมอะไรมาป๊อปคอร์นจัดให้หมดเลยนะ คอมเมนต์ได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ